ยินดีต้อนรับสู่รายการวิชาการไม่ชวนง่วงค่ะ รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องวิชาการจ๋าๆให้เป็นเรื่องสนุกเข้าใจง่าย ๆ ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกวางและผมเก้งครับผม
วันนี้เรามีเรื่องเอ่อเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ มาคุยกันเป็นเรื่องเทคโนโลยีเก็บข้อมูลแห่งอนาคตเลยที่ชื่อว่า E ทู S S D ค่ะ
ใช่ครับ หรือถ้าในองค์การ Data Center จริง ๆ ก็อาจจะคุ้นชื่อ EDSF E ทู Small มากกว่า ชื่ออาจจะดูแบบเทคนิคนิดนึงเนาะ
นิดนึงค่ะ แต่มันคืออะไรคะ แล้วทำไมถึงต้องสนใจขนาดนั้น มันจะเปลี่ยนโลกได้จริงเหรอ
คือต้องเริ่มงี้ก่อนครับว่าทุกวันเนี้ยโลกเราสร้างข้อมูลเยอะมากจริง
อือหือ เยอะแบบมหาศาล
ใช่ครับ ทั้งจาก Cloud เอ่ย AI เอ่ยหรือพวกอุปกรณ์ IoT เล็ก ๆ น้อย ๆ เต็มไปหมดเลย แล้วทีนี้เนี่ยที่เก็บข้อมูลแบบเดิมๆอะครับ พวกฮาร์ดดิสก์
ค่ะฮาร์ดดิสก์จานหมุน
ใช่ มันเริ่มจะไม่พอแล้ว ทั้งเรื่องความเร็ว แล้วก็เอ่อต้นทุนต่อพื้นที่มันก็เริ่มสูงไป
แล้วเหมือนเคยได้ยินว่ามันมีข้อมูลประเภทข้อมูลอุ่นหรือ Warm Data เพิ่มขึ้นมาด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ คือข้อมูลพวกนี้มันไม่ได้ถูกเรียกใช้บ่อยปั๊บปุ๊บแบบข้อมูลร้อนๆน่ะนะ
อ่าฮะ แต่ก็ไม่อยากให้ช้าเหมือนรอฮาร์ดดิสก์หมุน
ใช่เลย คืออยากได้เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเร็วปรี๊ดปราดเท่า SSD ตัวท็อปๆที่แพงมากๆ ซึ่งเจ้า E ทู S SSD เนี่ยแหละครับเอ่อเหมือนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
อ๋อ เกิดมาเพื่อข้อมูลอุ่น
ครับผม เป็นมาตรฐานใหม่ในกลุ่ม EDSFF นะครับ ที่องค์กรอย่าง เอส เอ็น ไอ เอ แล้วก็กลุ่ม โอ ซี พี พวกบริษัทใหญ่อย่าง Meta ครับ เขาพัฒนาร่วมกันมาเลยสำหรับศูนย์ข้อมูล
เห็นหน้าตาเขาบอกเหมือนไม้บรรทัดเหรอคะ เล็กๆ ยาวๆ ที่เรียกว่า ruler form factor
ใช่เลยครับ หน้าตาแบบนั้นเลย เล็กๆ ยาวๆ แต่ความพิเศษมันอยู่ที่ความจุครับผม
ความจุเล็กแค่นี้เนี่ยนะคะ
เล็กแค่นี้แหละครับ แต่หนึ่งแท่งเนี่ยอาจจะจุได้ถึงหนึ่งเพตาไบต์
ฮะ เพตาไบต์
ครับหนึ่งเพตาไบต์หรือ หนึ่ง ล้านกิกะไบต์
โหหนึ่งล้าน จี บี นี่มันเก็บหนัง สี่ เค ได้เป็นหมื่นเรื่องเลยนะเนี่ย
ใช่เลยครับ เยอะขนาดนั้นเลย แล้วพอมันเล็กแบบนี้ใช่ไหมครับ พอเอาไปใส่ใน Server ขนาด ทู ยู ที่ประมาณกล่องพิซซ่า ใหญ่ ๆ หน่อยอะนะ
ค่ะ นึกภาพออก
Server สองยู ตัวหนึ่งเนี่ย อาจจะยัดเจ้า E ทู S เนี่ยเข้าไปได้ถึง สี่สิบ แท่ง
สี่สิบ แท่งในกล่องเดียว
ใช่ครับ รวมๆกันก็ สี่สิบ เพตาไบต์ในพื้นที่แค่นั้นเอง เทียบกับฮาร์ดดิสก์เดิมๆนี่คือแบบความจุต่อพื้นที่มันคนละเรื่องเลย
โห แล้วทำไมมันถึงจุได้เยอะขนาดนั้นล่ะคะ เทคโนโลยีอะไรเอ่ย
เขาใช้เทคโนโลยีหน่วยความจำที่เรียกว่า QLC NAND ครับ ถ้าพูดได้ง่ายเลยนะ คือมันเหมือนอัดข้อมูลลงไปในเซลล์หน่วยความจำได้แน่นขึ้น เยอะขึ้น สี่ เท่าเทียบกับแบบเดิม
อ๋อ แน่นขึ้น สี่ เท่า
ครับทำให้ราคาต่อ จี บี มันถูกลงมาเยอะเลย แต่ก็นะครับ มันก็อาจจะมีข้อจำกัดบ้างเรื่องความทนทานในการเขียนซ้ำบ่อยๆ เมื่อเทียบกับ SSD แพงๆอะนะ
แต่ก็เหมาะกับข้อมูลอุ่นที่เราเน้นอ่านไม่ได้เขียนทับบ่อยๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตอบโจทย์ตรงนั้นเลย
แล้วถึงจะเน้นจุเยอะ ราคาต่อ จี บี ถูก ความเร็วนี่โอเคไหมคะ ยังเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์อยู่หรือเปล่า
อ๋อ เร็วกว่าเยอะมากครับ เพราะว่ามันใช้ช่องทางเชื่อมต่อความเร็วสูงอย่าง NVMe นะครับ ต่อผ่าน PCIe รุ่นใหม่ๆ อย่าง PCIe 6.0 เลย เหมือนมีมอเตอร์เวย์ส่วนตัววิ่งตรงเข้าหน่วยความจำเลย
อ๋อ ไม่ต้องวิ่งถนนธรรมดาแบบฮาร์ดดิสก์แล้ว
ใช่ครับ คนละเรื่องเลย
โห ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แบบนี้ เอ่อฮาร์ดดิสก์มีหนาวหนาวร้อนร้อนๆไหมคะเนี่ย E2S ทั้งจุเยอะกว่า เร็วกว่า แถมกินที่น้อยกว่าอีก
ก็สำหรับข้อมูลอุ่นนะครับ โดยเฉพาะในศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่มากๆ เนี่ย แนวโน้มมันก็ค่อนข้างสูงครับที่ E2S จะค่อยๆ เข้ามาแทนที่ Hard Disk
เพราะมันคุ้มกว่าในระยะยาว
ใช่ครับ มันช่วยลดต้นทุนรวมหรือ TCO ได้เยอะเลย ทั้งค่าเช่าพื้นที่วาง Server ค่าไฟ ค่าแอร์ระบายความร้อน คือพอคิดต่อเพตาไบต์แล้วมันถูกกว่าเยอะ พวกบริษัท Cloud HyperScaler ใหญ่ ๆ อย่าง Google Meta นี่น่าจะชอบเลยนะครับ
อือหือ เข้าทางเลย แล้วอย่างพวก AI หรือ Machine Learning ล่ะคะ ที่ต้องใช้ข้อมูลเยอะมาก ๆ เลยมาก
ถ้าเข้าถึงข้อมูลได้เร็วขึ้นมาก ๆ มันก็ช่วยลดคอขวดไปได้เยอะเลย ทำให้ AI มันเก่งขึ้นได้เร็วขึ้นอีก หรือแม้แต่วงการอื่น ๆ อย่างเอ่อเทรดหุ้นความเร็วสูง เอช เอฟ ที ที่ต้องดึงข้อมูลย้อนหลังเยอะ ๆ เร็ว ๆ ก็น่าจะได้ใช้ครับ
ฟังดูมีแต่ข้อดีแต่เออของดีมากๆแบบนี้มันต้องมีข้อควรระวังหรือข้อจำกัดบ้างสิคะ เห็นว่าแววว่ามันร้อนมากเหรอคะ
ใช่ครับ อันนั้นคือความท้าทายหลักเลย คือหนึ่งแท่งเนี่ยมันกินไฟได้สูงสุดถึง แปดสิบ วัตต์เลยนะครับ
แปดสิบ วัตต์ต่อแท่ง
ครับ แล้วพอยัดไป สี่สิบ แท่งใน Server ทู ยู เล็ก
โห ก็เป็นพันๆวัตต์เลยสิคะ
ๆ ใช่ครับ มันก็เหมือนเตาอบดีๆ นี่เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการความร้อนเป็นเรื่องใหญ่มากๆ อาจจะต้องใช้ระบบระบายความร้อนที่ซับซ้อนขึ้น แพงขึ้น อาจจะถึงขั้นต้องใช้ของเหลวช่วยระบายความร้อนเลยทีเดียว
โหยใช้ของเหลวเลยเหรอคะ ฟังดูเหมือนต้องลงทุนเพิ่มเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วระบบอื่นๆล่ะคะ พวก Server ซอฟต์แวร์มันต้องปรับตามด้วยไหมคะ
แน่นอนครับ ก็ต้องปรับปรุงให้รองรับเทคโนโลยีใหม่นี้ด้วย หรือที่เรียกว่า Ecosystem มันต้องพร้อมไปด้วยกัน ทั้ง Hardware ซอฟต์แวร์ แล้วก็เอ่อแน่นอนว่าราคาเริ่มต้นของตัว E2S เองเนี่ย ก็อาจจะยังสูงอยู่บ้างในช่วงแรก ๆ ครับ ต้องมองเรื่องความคุ้มค่าระยะยาว หรือ TCO เป็นหลัก
อืม เป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตามาก ๆ เลยนะคะ มีศักยภาพจะเปลี่ยนวงการได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปถึงบทสรุปกันนะคะ ขออนุญาตแทรกนิดนึงค่ะ
ครับผม
ถ้าผู้ฟังชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด subscribe หรือแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับผม เอาละกลับมาที่ E2S ของเรากันต่อดีกว่าครับ คือนอกจากเรื่องที่คุยคุยกันไปแล้วเนี่ย ลองนึกภาพตามดูนะครับว่า
ค่ะ นึกภาพตาม
คือเรามีที่เก็บข้อมูลที่แบบความจุเยอะมากๆ ระดับเพตะไบต์เลยนะ แล้วก็เร็วพอสมควร อยู่ใกล้ๆกับหน่วยประมวลผลมากๆเลย แล้วราคามันก็ถูกลงเรื่อยๆ ด้วยอ่ะ
อืม หืม มันจะเปิดประตูไปสู่อะไรใหม่ ๆ ได้อีกบ้างคะเนี่ย นอกเหนือที่คุยกัน
นั่นสิครับ มันอาจจะทำให้เกิด AI ที่ฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดด ชนิดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้ หรืออาจจะทำให้ศูนย์ข้อมูลในอนาคตเนี่ยมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมาก ๆ เพราะใช้พื้นที่น้อยลง ใช้พลังงานต่อเพตะไบต์น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ น่าติดตามมาก ๆ ครับ
น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณน่าจะยังไม่ง่วงกันนะคะ
ครับผม ถ้าไม่ง่วงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนที่อาจจะกำลังง่วงๆอยู่ฟังด้วยนะครับ <laughs>
ใช่เลยค่ะ ตอนหน้าเราจะพาไปแกะเรื่องวิชาการสนุกๆอะไรต่อ บอกเลยว่าห้ามพลาดและเดาไม่ถูกแน่นอนค่ะ
หรือถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้เราเอามาคุยเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้เลย
ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการวิชาการ